สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team ค่ะ ประเด็นที่ตลาดโลกให้น้ำหนักมากนะตอนนี้นะคะมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆ ประเด็นแรกก็คือจีนที่มีการประท้วงในหลายเมืองนะคะ ทั้งเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง อู่ฮั่น เฉินตู ซีอาร์ และนันกิงนะคะ โดยเป็นการประท้วงที่ไม่พอใจสำหรับมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาลที่ยาวนานนะคะ ซึ่งส่งผลให้ เศรษฐกิจเนี่ยมีการชะลอตัวลง และก็กระทบกับการดำเนินชีวิตของประชาชนนะคะ ทั้งนี้ผู้ประท้วงบางกลุ่มเนี่ยเรียกร้องให้สีจิ้นผิงเนี่ยมีการลาออกด้วยนะคะ ล่าสุดมีรัฐบาลจีนนะคะหรือรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยมีมาตรการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ โดยมีการสั่งยกเลิกสิ่งกีดขวาง ที่กั้นเอาไว้ในทางเข้าของอพาร์ตเมนต์ที่มีผู้ติดเชื้อนะคะ หลังจากว่าไอ้ตัวที่ปิดกั้นเนี่ยกลายเป็นอุปสรรคในการเข้าช่วยเหลือทางการแพทย์นะคะ ในขณะที่ตัวของเซี่ยงไฮ้เองก็มีการอนุญาตให้เข้าใช้ในสถานที่สาธารณะได้นะคะ แต่ต้องมีการแสดงผลตรวจที่เป็นลบก่อนหน้า สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ประเด็นความไม่พอใจที่ลุกลามในจีนค่ะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงทั่วโลก และเป็นปัจจัยที่กดดันต่อ sentiment การลงทุนทั้งในด้านเศรษฐกิจรวมถึงราคาพลังงานค่ะ ที่อาจรับแรงกดดันจาก demand ที่ชะลอตัวลงจากจีนค่ะ รวมถึงความกังวลเรื่องของ supply disruption ด้วยนะคะ หากการระบาดเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของจีนเนี่ยมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนักวิชาการและก็นักวิเคราะห์เนี่ยประเมินว่าจีนจะสามารถควบคุมสถานการณ์การประท้วงได้นะคะและจะยังคงดำเนินนโยบาย Zero Covid ต่อไป ในขณะเดียวกันเนี่ย Goldman Sachs ก็ประเมินว่าจีนมีโอกาสที่จะเปิดประเทศได้เร็วกว่า ที่ตั้งไว้ก่อนหน้าที่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ประเด็นที่สองค่ะคือถ้อยแถลงของโพเวลค่ะที่จะมีการเปิดเผยในวันที่ สามสิบ นี้นะคะ โดยจะเป็นการบ่งชี้ถึงแนวโน้มดอกเบี้ยมุมมองเศรษฐกิจเงินเฟ้อแล้วก็รวมถึงภาคแรงงานของสหรัฐค่ะ ซึ่งตลาดประเมินว่า dot plot ค่ะจะถูก shift ขึ้นนะคะ จากเดือนกันยายนที่ผ่านมา ที่ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาที่ ห้าถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดอกเบี้ยจะถูกปรับลดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ หรือว่าเร็วสุดเนี่ยก็คือครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หลังจากที่เศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มจะเข้าสู่ recession นะคะ แต่ว่าเป็น soft landing นะคะ ในช่วงกลางปี นอกจากนี้ค่ะ อัตราเงินเฟ้อก็มีแนวโน้มจะชะลอตัวลงนะคะ โดย best case เนี่ยมีโอกาสที่แนวเงินเฟ้อเนี่ยจะชะลอตัวลงต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยตลาดคาดว่าโพเวลจะบ่งชี้ถึงการเขาเรียกว่า slow slow rate hike นะคะ amid hawkish tone นั่นเอง ก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ชะลอตัวลง แต่ว่ายังคงเป็นความ hawkish อยู่นั่นเองนะคะ หลังจากที่อัตราค่าจ้างณปัจจุบันเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูง และเป็นการสะท้อนถึงเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ ผลสำรวจของ เอ็ม แอล ไอ วี จาก สามร้อยแปดสิบแปด Survey นะคะ ก็พบว่าภาพตลาดในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะมีการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะคะ ในขณะเดียวกันเงินเฟ้อก็ยังคงอยู่ในระดับสูง หรือการเข้าสู่ภาวะ stagflation ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็น key risk สำคัญในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ จากผลสำรวจเชื่อว่าตลาดหุ้นจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในไตรมาสสี่นี้โดยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ผู้สำรวจเนี่ยยังคง bullish ในสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ และพบว่าดาวโจนส์ปีนี้ค่ะ outperform มากกว่า NASDAQ นะคะ ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าหุ้นกลุ่ม cyclical หรือวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตได้ดีกว่าหุ้นกลุ่ม growth นั่นเองค่ะ โดยได้รับปัจจัยหนุนหลักๆ ก็คือผลประกอบการที่ออกมาดี การชะลอตัวของน้ำหนักดอกเบี้ย แล้วก็bond yield ที่มีการปรับตัวลดลงค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ โอกาสสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่อนข้างชัดเจนนะคะ และเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีนี้มีการปรับตัวลดลงมาประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์และจากสถิติค่ะจะพบว่าการปรับตัวลดลงในปีนี้จะทำให้ปีหน้าเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงค่ะ นอกจากนี้ค่ะผลสำรวจยังบ่งชี้ว่าตลาดกำลังกังวลกับเรื่องของ stagflation หรือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยทำให้ range ของดัชนีในสหรัฐค่ะอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งนี้อันนี้ก็เป็น consensus จาก Goldman Sachs Morgan Stanley แล้วก็ Bank of America ค่ะ ซึ่งหลักๆมาจากการ downgrade พี อี ลงมานั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นแรงกดดันทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงมา และประเมินว่ายุโรปเนี่ยอาจจะเข้าสู่ contraction นะคะ หรือว่าเอ่อขอโทษค่ะ correction ค่ะ หรือว่าการเข้าสู่ภาวะ recession นั่นเองค่ะสำหรับดอลลาร์ค่ะ มองว่ามีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ประเมินว่าดอลลาร์เนี่ยเป็น downward trend ค่ะ ไปตลอดปี แล้วก็จะเป็นการสร้างโอกาสให้กับตลาดหุ้นได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เช่นกันค่ะ โดยหากพูดถึงในเรื่องของโอกาสในการลงทุนปีหน้าค่ะ MLIV Survey เขาบ่งชี้ว่าตลาดเนี่ยเริ่มจะสวิชจากการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นมาเป็นตราสารหนี้ระยะยาวมากขึ้นนะคะ และให้น้ำหนักกับกลุ่ม tech มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ เพราะในปีนี้ค่ะ รับแรงกดดันค่อนข้างมากนะคะ จากแนวโน้มของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ และในครึ่งปีแรกค่ะ ของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มองว่าจะเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ครึ่งปีหลังจะเริ่มเปลี่ยนเป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจจนถึงเข้าสู่ภาวะ recession นะคะ และจะทำให้เฟดเนี่ยเปลี่ยนสัญญาณมาเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ค่ะ ส่วนปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญก็คือตลาดอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะอังกฤษแล้วก็แคนาดานะคะ ที่มีโอกาสจะ crash มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจาก mortgage rate เนี่ยเร่งตัวขึ้นทำให้demand หดหาย แล้วก็ราคาบ้านก็จะปรับตัวลดลงค่ะ นอกจากนี้ค่ะความเสี่ยงในเรื่องของ geopolitics ให้น้ำหนักน้อยลงนะคะ ทั้งความเสี่ยงจากเรื่องประเด็นของจีนไต้หวันแล้วก็นาโตรัสเซียค่ะ โดยสำหรับเรื่องของอัตราการว่างงานค่ะ จะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงนะคะ หลังจากที่ต้องบอกว่าภาคแรงงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งของอเมริกาหรือแม้กระทั่งอังกฤษค่ะ ก็ยังมีความตึงตัวอยู่นั่นเองนะคะทำให้ค่าจ้างเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูง เราจะเห็นว่าภาคแรงงานที่แข็งแกร่งภายใต้เศรษฐกิจที่อาจจะมีการชะลอตัวหรือเข้าสู่ภาวะ recession เนี่ยทำให้ตลาดประเมินว่าการเข้าสู่ recession ในครั้งนี้อาจจะเป็น soft landing ได้มากกว่านะคะ แล้วก็ภาคแรงงานตอนนี้เนี่ยก็ยังขาดแคลนอยู่นั่นเองค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐปิดปรับตัวในแดนลบนะคะ เฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากความกังวลเรื่องของการประท้วงในจีน และถ้อยแถลงของประธานเฟดในแต่ละรัฐที่ยังคงไม่แน่นอนค่ะ ล่าสุด Fed Watch นะคะ ให้น้ำหนัก หกสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ห้าสิบ basis point ก็ลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะทำให้ตลาดในกังวลการเข้าสู่ recession ซึ่งมีความเป็นไปได้ปัจจุบันนะคะอยู่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเม็ดเงินก็เลยไหลกลับเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยค่ะดอลลาร์ก็เลยกลับมาแข็งค่าขึ้นที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดหกสอง รวมถึงค่าเงินเยนนะคะซึ่งเป็น safe haven เหมือนกันที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดเก้า และจากการประท้วงของจีนค่ะทำให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงมาที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ นอกจากนี้ค่ะเม็ดเงินยังไหลกลับเข้าสู่ตราสารหนี้ด้วยนะคะจากจาก ความกังวลเรื่องของ recession mode นั่นเองทำให้ bond yield สิบ ปีและ สอง ปีก็มีการปรับตัวลดลงค่ะ spread สองทับสิบ ปียังคง invert นะคะที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ spread สามเดือนทับสิบ ปีลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาทองคำค่ะซึ่งเป็น safe haven เหมือนกันนะคะก็เผชิญกับแรงขายค่ะหลังจากที่ real yield เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเร่งตัวจาก หนึ่งจุดสามหก มาที่ หนึ่งจุดสี่สาม ค่ะในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันค่ะที่ชะลอตัวลงจากความกังวลเรื่องของ demand ในจีนที่ชะลอตัวแล้วก็การกำหนดเพดานราคาของทางยูโรโซนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะตอนท้ายตลาดค่ะราคาน้ำมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีแนวโน้มว่า โอเปก อาจจะลดกำลังการผลิตในการประชุมวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ค่ะทั้งนี้เนี่ยราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มชะลอตัวลงด้วยซึ่งปีหน้าเนี่ยคาดว่าราคาน้ำมันจะลดลงจากนี้ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวลดลงเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากความกังวลเรื่องของการประท้วงในจีนนะคะในขณะที่นักวิเคราะห์จำนวนมากเนี่ยประเมินว่าเศรษฐกิจในยูโรโซนเนี่ยจะถดถอยในปีหน้าจากเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นทำให้ อี ซี บี จะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะตลาดหุ้นยุโรปนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นโดย Stoxx หกร้อยค่ะปรับตัวบวกกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดในเดือนกันยายนซึ่งจะพบว่าค่า วี ทู เอ็กซ์ หรือว่าเป็นค่าความผันผวนของดัชนีในยุโรปนะคะเช่นเดียวกับ วี ไอ เอ็กซ์ นั่นเองของอเมริกานะคะทุกครั้งเนี่ยที่มีการปรับตัวลดลงต่ำกว่า ยี่สิบ เกิดว่าอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า oversold นะคะจะเป็นจังหวะที่น่าเข้าลงทุน ตลาดหุ้นเอเชียค่ะรับแรงกดดันจากการประท้วงในจีนเช่นกันนะคะโดย เอ ห้าสิบ ปรับตัวลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดช่วงลบลงนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นฮ่องกงที่ปรับตัวลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางการประท้วงที่รุนแรงค่ะทั้งนี้กลุ่ม Commodity ค่ะ Commodity ในจีนรับแรงกดดันนะคะทั้งราคาพลังงานแล้วก็ราคาเหล็กค่ะจากการภาคการผลิตนะคะในขณะเดียวกัน Consumption ก็รับแรงกดดันจากการปิดสถานที่สาธารณะรวมถึงร้านอาหารด้วยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะการประท้วงในจีนเนี่ยคาดว่าจะเป็น noise ระยะสั้นนะคะซึ่งรัฐบาลเนี่ยน่าจะควบคุมได้นะคะแล้วก็เราจะเริ่มเห็นรัฐบาลเนี่ยจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับมาตรการล็อกดาวน์นะคะซึ่งการผ่อนคลายเนี่ยค่ะจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้การลงทุนในจีนเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ